สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ เอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่ๆวันนี้แม่บ้านนะคะพี่จ๋าพบกันกับ EP แบ่งปันยามเย็นของเรานะคะพี่ๆฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะ 0849158065 ค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่จ๋าสนใจสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยจ้ะเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันค่ะ วันนี้ก็มีพระพี่รับชมกัน1ชุดนะคะพี่จ๋าเก่าๆสวยๆนะคะพี่แบ่งปันยามเย็นพบกันที่5โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะพี่จ๋ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะพี่ นี่เป็นหมายเลขที่1นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญสมเด็จพระนเรศวรปี 2513 ค่ะ เหรียญสมเด็จพระนเรศวรนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะพี่เป็นการเลี่ยมทำรูห่วงห้อยเป็นเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังนะคะพี่จ๋าได้มาแบบนี้ค่ะ แบ่งปันพี่ๆนะคะพี่จ๋า แบ่งปันอยู่ที่300 บาทหมายเลขที่1ค่ะ หมายเลขที่2ค่ะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะพี่รูปหล่อเก่าสวยค่ะหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ แบ่งปันเลยนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่300 บาท2องค์500 บาทค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่จ๋า 0849158065 ค่ะหมายเลข2นะคะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะพี่300 บาทค่ะ หมายเลขที่3เป็นสมเด็จหลวงพ่อจรัญค่ะพี่จ๋า หลวงพ่อจรัญนะคะพี่จ๋าพ่อจรัญทิตะธัมโมค่ะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าได้มาแบบนี้นะคะหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีนะคะพี่ นี่ค่ะแบ่งปันพี่ๆที่300 บาท2องค์500 บาทค่ะ หมายเลขที่4ค่ะพี่เป็นพระร่วงนะคะพี่พระร่วงหลังลิ่มค่ะ พระร่วงเนื้อตะกั่วนะคะพี่จ๋าเป็นพระร่วงหลังลิ่มค่ะพี่ แบ่งปันอยู่300 บาทหมายเลขที่4นะคะพี่จ๋าพระร่วงหลังลิ่ม300 บาท2องค์500 บาทค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่หมายเลขที่5นะคะพี่เป็นเหรียญรัชกาลที่5นะคะพี่จ๋า เหรียญรัชกาลที่5ค่ะพี่ด้านหลังนะคะพี่จ๋าด้านหลังเป็นครุฑค่ะ นี่นะคะพี่จ๋าแบ่งปันที่300บาท2องค์500บาทหมายเลขที่5ค่ะ หมายเลขที่6เป็นเหรียญหลวงปู่ชอบนะคะพี่ปู่ชอบรุ่นแรกนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงปู่ชอบรุ่นแรกค่ะ ปี 2514 หลวงปู่ชอบรุ่นแรกนะคะพี่จ๋า เป็นเหรียญกลมใหญ่นะคะพี่ แบ่งปันอยู่300บาท2องค์500บาทหมายเลข6ค่ะ หมายเลขที่7เป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินเก่าสวยนะคะพี่ แบ่งปันพี่ๆที่300บาทหมายเลข7ค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่หมายเลขที่8ค่ะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ พ่อเงินเก่าสวยหมายเลข8ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลข8แบ่งปันอยู่ที่ หมายเลข8 300บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะหมายเลขที่9ค่ะพี่จ๋าเป็นพระร่วงนะคะพี่พระร่วงหลังรางปืนเก่าสวยนะคะพี่จ๋า พระร่วงหลังรางปืนนะคะพี่ หมายเลข9แบ่งปันอยู่ที่300บาทค่ะ หมายเลขที่10เป็นปู่ทวดกลักไม้ขีดค่ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านกลักไม้ขีดค่ะพี่ เก่าๆนะคะพี่จ๋าปู่ทวดเนื้อว่านกลักไม้ขีดค่ะ ด้านหลังเป็นสถูปนะคะพี่แบ่งปันอยู่300บาทหมายเลขที่10ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่11เป็นปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่300บาทนะคะพี่2องค์500บาทค่ะ พี่ๆที่ถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าแจ้งติดตามหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่จ๋าด้านหลังมีแร่โรยค่ะพี่ แบ่งปันที่300บาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ หมายเลขที่12เป็นพระปิดตาหลวงปู่ทิมค่ะพี่ ปิดตาปู่ทิมมีติดจีวรนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ ด้านหลังเป็นยันนะคะพี่จ๋าพระปิดตาปู่ทิมค่ะพี่ แบ่งปันที่300บาท2องค์500บาทนะคะพี่เก่าสวยหมายเลข12ค่ะ13เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนนะคะพี่ สภาพนี่มาแบบนี้เลยนะคะพี่จ๋า ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ084-915-8065ส่งฟรีนะคะพี่จ๋า1องค์2องค์ส่งทุกรายการค่ะพี่ หมายเลข14นะคะพี่เป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะพี่ เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะพี่ แบ่งปันอยู่300บาทนะคะพี่จ๋าหมายเลข14ค่ะ15เป็นพระนางพญาอกนูนพูนสวยค่ะพี่ นางพญาหมายเลข15นะคะพี่จ๋าเนื้อหาเก่าๆอกนูนๆนะคะพี่ แบ่งปันพี่ๆ FC นะคะพี่จ๋าอยู่300บาทหมายเลข15ค่ะ พระนางพญาอกนูนพูนสวยค่ะพี่จ๋า300บาทหมายเลข15ค่ะ16เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักค่ะพี่ ปิดตาเนื้อผงคุกลักนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ แบ่งปันอยู่300บาทนะคะพี่ๆหมายเลข16ค่ะ17เป็นพระสังกจายหลวงพ่อดิษนะคะพี่จ๋า พระสังกจายหลวงพ่อดิษค่ะพี่ เป็นเนื้อทองผสมเก่าสวยนะคะพี่ด้านหลังเป็นยันค่ะพี่จ๋าพระสังกจายหลวงพ่อดิษ หมายเลข17ค่ะ18เป็นพระปิดตาค่ะพี่ปิดตาสายใต้นะคะพี่ เนื้อหาเก่าๆนะคะพี่จ๋าพระปิดตาสายใต้ได้มาแบบนี้ค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่300บาทหมายเลข18ค่ะ19เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยมีร่องรอยการจานค่ะพี่ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะพี่ มีรอยจานนะคะพี่จ๋าพร้อมเลี่ยมค่ะ แบ่งปันอยู่300บาทนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อกวยค่ะหมายเลข19ค่ะ20เป็นเหรียญพ่อท่านสั่ง2480ค่ะ เหรียญเก่าสภาพผ่านการใช้งานนะคะพี่เหรียญพ่อท่านสั่ง2480ค่ะ แบ่งปันอยู่300บาทหมายเลข20ค่ะ21เป็นแหนบนะคะพี่ แหนบหลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะ วัดท่าซุงนะคะพี่จ๋า แหนบหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะคะพี่หมายเลข21ค่ะ22เป็นพระปิดตานะคะพี่ พระปิดตาปักกระเป้านะคะพี่จ๋าหลวงพ่อดำวัดกุดีนะคะพี่ปราจีนบุรีค่ะ พระปิดตาปักกระเป้านะคะพี่จ๋าหลวงพ่อดำค่ะพี่ พ่อดำวัดกุดีปราจีนบุรีนะคะพี่จ๋าเก่าๆได้มาแบบนี้ค่ะ300บาทหมายเลข22ค่ะ23เป็นพระมเหสวนเนื้อตะกั่วค่ะพี่ มีเป็นคราบความเก่าติดมาแบบนี้นะคะพี่จ๋า พระมเหสวนเนื้อตะกั่ว300บาทค่ะ แบ่งปันพี่ๆ FC นะคะพี่จ๋าเก่าสวย300บาทหมายเลข23ค่ะ24เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะพี่เก่าๆเลยค่ะ ใต้ฐานมีร่องรอยการจานนะคะพี่หมายเลข24ค่ะ25นะคะพี่จ๋าเป็นพระพรหมเนื้อผงหลวงปู่ดู่ค่ะ พระพรหมเนื้อผงหลวงปู่ดูนะคะพี่ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะแบ่งปันที่300บาทหมายเลข25ค่ะ ถูกใจสนใจแจ้งหมายเลขกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่อ่ะหมายเลข26นะคะพี่เป็นเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อผางค่ะพี่ หลวงพ่อผางนะคะพี่จ๋าเก่าสภาพใช้นะคะพี่เป็นเหรียญขวัญถุงค่ะ หมายเลข26นะคะพี่จ๋า เหรียญขวัญถุงหลวงพ่อผาง300บาทค่ะ27เป็นเหรียญแอปเปิลหลวงพ่อทบนะคะพี่เหรียญแอปเปิลหลวงพ่อทบค่ะ เหรียญแอปเปิลหลวงพ่อทบนะคะพี่จ๋า300บาทค่ะพี่หมายเลข27ค่ะ เป็นเหรียญปี2516ค่ะแบ่งปันอยู่300บาทนะคะพี่จ๋า2องค์500บาทค่ะอ่ะถูกใจสนใจแจ้งหมายเลขกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่จ๋าหมายเลข28เป็นเหรียญรัชกาลที่5หลังช้างสามเศียรนะคะพี่ เหรียญรัชกาลที่5นะคะพี่จ๋า เป็นเหรียญมาแบบนี้เลยค่ะพี่ค่ะกรอบสตังนะคะพี่ด้านหลังเป็นช้างสามเศียรค่ะ แบ่งปันที่300บาทหมายเลข28ค่ะ29นะคะพี่เป็นขุนแผนหน้าค่ายเนื้อดินนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อโหน่งค่ะ ขุนแผนหน้าค่ายหลวงพ่อโหน่งเนื้อดินค่ะพี่ นี่นะคะพี่จ๋าหมายเลข29ค่ะ หมายเลข30เป็นเหรียญหลวงพ่อจ้อยนะคะพี่นี่ค่ะ หลวงพ่อจ้อยวัดบางช้างเหนือนะคะพี่ หลวงปู่จ้อยค่ะพี่อำเภอสามพรานนครปฐมนะคะ ด้านหลังเป็นยันค่ะพี่จ๋าชัดสวยประมาณนี้ค่ะ เหรียญหลวงพ่อจ้อยนะคะพี่จ๋า วัดบางช้างเหนือ300บาทหมายเลข30ค่ะ31เป็นพระกิ่งค่ะพี่จ๋ากิ่งหลวงพ่อกึ่นนะคะพี่ หลวงพ่อกึ่นวัดดอนนะคะพี่จ๋าพระกิ่งโอ้เนื้อเก่าจัดเลยนะคะพี่องค์นี้ค่ะ พระกิ่งหลวงพ่อกึ่นวัดดอน300บาทค่ะหมายเลข31ค่ะ32เป็นรูปหล่อโบราณพระเจ้าตากค่ะพี่ เป็นหล่อเก่าโบราณเก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่รูปหล่อโบราณพระเจ้าตากนะคะพี่จ๋า หมายเลขที่ขอกราบขอโทษขออภัยค่ะพี่ๆอ่ะหมายเลข32นะคะพี่จ๋ารูปหล่อโบราณพระเจ้าตากค่ะ33ค่ะพี่เป็นสมเด็จเก่านะคะพี่จ๋าองค์สีดำค่ะ สมเด็จเก่านะคะพี่ เป็นพิมพ์สองหน้านะคะพี่จ๋า แบ่งปันอยู่300บาทหมายเลข33ค่ะ34ค่ะพี่นี่ค่ะเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่0849158065นะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะคะพี่จ๋ายังไงติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาได้เลยค่ะอ่ะนี่เป็นสมเด็จเก่าแบ่งปันอยู่300บาทหมายเลข34ค่ะ35เป็นวัดเกตนะคะพี่จ๋าวัดเกตเก่าสวยค่ะพี่ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าที่300บาท2องค์500บาทหมายเลข35ค่ะ อ่ะ36นะคะพี่จ๋าเป็นพิมพ์เส้นได้ค่ะพี่ สมเด็จเก่าพิมพ์เส้นได้หมายเลข36ค่ะ ถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าแจ้งหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ติดต่อกันเข้ามาหาแม่บ้านนะคะพี่ขา1องค์2องค์ส่งทุกรายการค่ะหมายเลข36นะคะพี่พิมพ์เส้นได้ค่ะอ่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่0849158065ค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะพี่สนใจสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะเพื่อนๆโดยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะสะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยจ้ะเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่าย 2ของทุกวันค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิป EP แบ่งปันยามเย็นไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า